เหลือเยอะมากเลยเนี่ย น่าจะคิดได้ทั้งตำบลเราอ่ะ
ใช่คนละชิ้นเคี้ยวได้ทั้งวัน
เหนียว เหนียว
โอลิโอลิโอลิโอ
หมุนด้วยสิหมุนหมุนหมุน
เอฟเฟกต์
มีแต่สาหร่าย
เอฟเฟกต์มาเอง
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับอยู่กับช่อง Nabard Now กับรายการเชฟ ช้อนร่วง เอาละครับ วันนี้เราก็จะพาทุกคนมาทำไก่อบฟางนะครับ ตอนนี้สมาชิกเราเกณฑ์มาทั้งตำบลลำดวนนาเกิน
Okay.
ขั้นตอนแรกก็เราจะเอาไก่ไปหมัก ไปปูหรือไปถู เราก็จะมาปรุงเครื่องปรุงนะครับ
Okay.
เรามีเชฟในตำนานนะฮะ เชฟแปรงไม่ใช่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
<laughs> คนละคน
ผมคือ เชฟอูฟูฟวยฝูฟวยไอ้นี่ถวยบวยฟวยอูบูบูบุโวซัส พูดได้ครั้งเดียวครับ
ไปดิ ไป เราวัตถุดิบเราก็จะมี กระเทียม
Okay.
ขาว <laughs> ไม่พูดถึงกัน <laughs> พริกไทย
หอมแดง
กระเทียม
หอมขาว
เช่า ไปเลยเรามีอันนี้ด้วย
ใส่ลงไป
แกงกันสิอ่ะ
พริกไทย เทียม ใส่ลงไป ใส่ลงไป ตำ
นี่เรามีผมได้พูดสักทีอ่ะเรามีพริกไทย
แล้วก็ใส่ตะไคร้
ก็
หั่นลงไป พอแล้ว หั่นไม่เข้า
นี่เรามีพริกแม่ลี <laughs> ไม่ใช่พริกซอส
ซอส
อันนี้
นี่คือวัตถุดิบหลักของเรา
ใช่
ไก่ชน
ไก่ชนนะอู้ เหลือเยอะมากเลยเนี่ย น่าจะคิดได้ทั้งตำบลเราอ่ะ
ใช่คนละชิ้นเคี้ยวได้ทั้งวัน
เหนียว เหนียว อุ้ย อ่ะให้มาดูฝั่งนี้สิมาดูฝั่งนี้ ตอนนี้ครับเราเตรียมกระทะไม่เกี่ยว <laughs> ไม่เกี่ยว โอ้ย
ขาไหม
อะไร
ขาไม่แล้ว
ฮะ ขาไหม <laughs> ตากล้องขาไหมเพราะว่าไปยืนตากแดดนะ
เราไม่มีพริกไทยที่ตำคลุกเข้าไป
อันนี้น้ำพริก
เราเอาพริกไทยป่นเลยนะฮะ
พริกไทยแม่ลี
เทสูงสูงเลยสูงสูง
ฮะ
สับสนแม่ลี
ไม่เข้าจานเลย
สปอนเซอร์ใหญ่
ตะไคร้ใบมะนาว
โนสคริปต์
โดน
อย่าใส่ตะไคร้
อย่าไอ้
เฮ้ยทำไมไม่ไปด้วยอ่ะโอ้
ซอสชาวร็อกครับ
เราก็ทำการหมักไปเลยนะครับ
หมักไก่นะคะ
เค็มไม่เป็นไร
ถ้าเค็มก็รู้แล้วครับฝีมือใครนะ
เค็มเพราะมือ
ไม่ใช่ครับมือล้างมาแล้ว ล้างตูด หยอกครับหยอก หัวใจไก่
เหมือนน้องนาย
เป่าสิหัวใจเราก็มีแค่นี้
โดนทิ้งจนหัวใจแข็ง
หัวใจ ก็เหมือน พอเถอะ
คำคม เฮ้ยต้องมีคำคมสักหนึ่งคำคมฝากดิ
มีด
เห็นไหม
โอเลโอเลโอเลโอ
หมุนด้วยสิหมุนหมุนหมุน
เอฟเฟกต์
มีแต่สาหร่าย
เอฟเฟกต์ ไม่ได้มองอะไรครับแค่อยากให้รู้ว่าผมหล่อแค่นั้น
อะไรวะ
ไปค่ะ
ทำการครอบไก่เลยนะครับ
ใช่
Okay.
ทำ
ครอบไปเลย ตอนนี้เราจะอบแล้วนะฮะ
เอ้าฟาดใส่เลย ไป
พึ่ง เอาน้ำมา
กันไหม
เราต้องเอาดินใส่บนนี้ก่อนอุ้ยไอเปรแม่ใด
Okay.
กันไม่
ไม่ให้มันไหม้
ใช่ โนสคริปต์มาก
ดูสิเฮ้ย
แต่ก็มึงอ่ะ
ไปเลยครับ
Okay.
ไฟเช็ค ฟางยังไม่ได้ใส่เลยไฟเช็คแล้ว
อ่ะเราเอาฟางเลยใช่ไหม
ฟังเลย
มาเราเอาฟางจากกล้อง
อย่าบังสิถ้าเดินมาบัง
นั่งอื่นแล้ว เราจะเอาฟางใส่แล้วนะทุกคน
ใส่ทีละนิดอย่าใส่เยอะอย่าใส่เยอะอย่าใส่นะ
พอแล้วเอานี่นิดพอ ไอ้ตุ๊ด
โอ้ยเดี๋ยวไฟมันแรง
โต๊ดพอก่อนโต๊ดพอ
แค่นี้
อ๋อเอาออกไป
ไม่ทันแล้ว
แค่นี้ก่อน เราจุดเอาเลิกก่อน
อ๋ออย่างนี้
ไฟเช็คมาแล้ว
เรากำลังจะจุดครับแต่เรายังไม่ได้จุด
เราเป็นประธานนะ เดี๋ยว ต้องเป็น
นั่งนั่งไหวแล้วนั่งไหว
ไม่สุกกันไม่สุกกัน จุดไฟอุ้ยไม่มือ ไฟมาแล้วครับ
ฝั่งนี้ด้วย
จริงเหรอ
ฝั่งนี้ด้วยทางเดียวมันก็ลามแล้ว
ไม่ทางนาทีนี้ที่หมาย ว่าเราไปที่ตรงนา ไม่ทาง
รอยังไม่ติดเลย
แล้ว
ว้าร้อนว่ะ
กระเดาเลย เดี๋ยวเราจะใส่ฟางแล้ว
เนมเพีย
Okay.
มันก็ไม่ตรงอีก
ใส่ฟางเลยใส่ฟาง
มันร้อนนะ
มันร้อนมากเลยอะ ใส่ไฟครับ
เฮ้ยลามลามลามพอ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 
ร้อนอ่ะไปไก่สุกแล้วครับ เร็วไป
ใส่อีกเติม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  ร้อนมากเลยค่ะ
เดี๋ยวรอก่อน
นี่ใช้อันนี้
แต่ก็ไม่ตรงไอ้ตุ๊ด
ระดับ 2พอแล้ว
ครับตอนนี้เราก็จะจุดไปเรื่อยนะฮะ
Okay.
เดี๋ยวไปดูกันอีกทีตอน จะสุกตอนนี้เราก็จะมาเปิดดูนะครับก็จะมาเปิดดู
Okay.
ว่ามันจะสุกหรือเปล่า
วนข้างล่างออกก่อน
เปิดไป
เดี๋ยวเองไปโดนอันนี้ล้มมาบันเทิงเลย
มาลุ้นพร้อมกันนะครับว่าไก่จะสุกหรือ
ไม่สุก ไม่รู้สุก
เอามือ
สุกหรือไม่สุกไม่รู้ ไม่ติดแค่ดินออกเลย ปวดดินแม่ซื้อไปไหนมาให้บอก
เอ้า
เราจะยกเสลียงแล้ว
บีบโจกน้อง
อ่ะบีบดูนุ่มครับ
ระวังระวัง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้ยคลอย
เลย
ไม่
กระดาษแตกด้วยนี่
แต่ไม่เป็นไรแต่ไม่เป็นไรเราค่อยแกะออกเอาไอ้สีดำออกก็ได้
ที่มันทำว่า
ช็อกโกแลตดูครับช็อกโกแลตเคลือบช็อกโกแลต เราต้องเฮก่อนนะครับท่านผู้ชม
Okay.
เฮคืออะไร
ไม่รู้
คือหั่น
คือหั่น
ฉีก
ฉีกฉีกหน่วย นี่
เอาละ
ร้อนมากเลยเนื้อไก่เยอะๆจ้า เนี่ยไก่ KFF เดี๋ยวเราชิมก่อนครับ
ไลฟ์เดือดแล้ว
นี่คือ ไก่อบฟางเรานะครับ เนื่องจากเราใส่ไฟเยอะนะฮะใส่ไฟเยอะเกินไป
ไม่ได้ไปแบ่ง
มันเลยแบบไหม้เลยนะครับ
ครับครับเอาน้ำแข็งลงก็มันไม่มองกล้องพอได้แล้ว
เฮ้ยกล้องเฮ้ย
ร้องอะไรนักหนา
วันนี้นะครับเชฟช้อนร่วงของเราก็
ขอตัวลาไปก่อน
ขอตัวลาไปก่อน
ปิดยางเลยแล้วรีบรีบปิดรีบปิด
สำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Nabard Now นะฮะหรืออยากดูคลิปอื่นๆก็สามารถกดไปในช่องได้เลยฮะมีคลิปเยอะมากเลย แล้วก็แบบคลิปคำคม ต่างๆที่เราทำนะฮะก็ กดเข้าไปดูได้เลยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ก็
กดไลค์กดแชร์
บ๊ายบาย
ไม่ได้กดไลค์กดแชร์หรอ
กดแล้ว